สวัสดีครับ พบกับรายการแกะกล่องมาเล่นนะครับผม วันนี้อยู่กับ Marvel Legends ครับ และสิ่งที่อยู่หน้าทุกคนตรงนี้ก็คือ Ikaris จากกลุ่มเหล่า Eternal ผู้นำของเหล่า Eternal ครับ ความรู้สึกแรกตอนแกะกล่องออกมา ผมตื่นเต้นมากๆที่จะได้เล่นตัวนี้ เพราะว่าตอนดูตัวอย่าง Eternal รู้สึก โอ้ย เป็นอะไรที่แบบอยากดูมาก แล้ว Ikaris เนี่ย คือผมผมว่ามันเท่ครับ มันเท่มากๆ คือเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ผมไม่ได้รับได้รู้ความรู้สึกแบบนี้มานานแล้วที่แบบจะได้เห็นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ใหม่หน้าใหม่ๆ รู้สึกว่าอยากดูอะไรขนาดนี้ด้วยความที่เราไม่ได้ดูหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยตั้งแต่โควิดนะฮะ แล้วตอนนี้ได้ดูตัวอย่างแล้วทำให้รู้ว่าเดี๋ยวจะใกล้วันฉายแล้วจะได้ดูเวลาที่แบบเซอร์แบบเซอร์ไพรส์ตัวเองแบบในเรื่องของการดูหนังด้วย ก็นอกเรื่องไปเยอะเลยก็ครับความรู้สึกนะฮะของการแกะกล่อง Eternal ตัวนี้คือเสื้อครับชุดครับสวยมากๆครับทุกคนคือมีความเป็น metallic มีความเงาเงาเงามันวาวอยู่นะครับในชุดเสื้อต่างๆ แล้วก็สีของชุด แล้วก็สีที่ตัดมันมันมันเท่มากๆครับ แล้วเออผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่สวยมากๆในในอ่าเวฟนี้นะครับที่เขาทำออกมาผลิตออกมาก็ แล้วก็เป็นการที่ service คนชอบดูหนังก็คือแบบต้องมีครับ ซึ่งเวฟนี้ครับออกมาด้วยทั้งหมดหกตัวนะครับ ก็ไปตามหาซื้อกันได้นะครับผมสำหรับ Marvel Legends ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวจุดขยับกันครับ จุดขยับให้ดูก่อนก็คือหัวนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา แล้วก็หมุนก้มเงยได้ดี แต่ว่าเหมือนจะก้มเพราะว่าติดเสื้อตรงนี้ฮะก็เลยแบบเงยไม่สุด แขนยกได้ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ bicep bicep หมุนได้นะฮะ นี่หมุน แล้วก็ศอกก็เป็น double joint นะฮะ แล้วก็ มือก็หมุนได้ มือกำหมัดนะครับ หมุนได้ แล้วก็ท้องเป็นบอลจอยนะฮะ ซึ่งก็ ซ่อนข้อต่อดีครับ ในเรื่องของหน้าท้องนะฮะ ผมเลยชอบมากๆ แล้วก็ในส่วนของต้นขาก็หมุนได้นะฮะ หมุนได้ แล้วก็เข่าก็เป็น double joint ส่วนเท้าก็ ขยับขึ้นลงอย่างนี้นะฮะ สุดได้ประมาณนี้ แล้วก็ยก ยกขาไม่ ไม่ ไม่ ไม่สุดมาก เพราะว่าติดตรงด้านหน้านี้ฮะ แล้วไปหลังก็ โอ้ย โอ้ย ได้อยู่ครับ เพราะว่าเหมือนแต่มันจะแบบตรงๆไม่ได้ เพราะจะติดเหมือนกัน แต่ก็แบบมาข้างได้นี่ฮะ ประมาณเตะ มาเจาะละเอียดตรงดีเทล กันบ้างครับ หลังจากนี้ หัวกันก่อนครับ หัว อืม ทุกคนว่าเหมือนใคร จริงๆ ผมนึกถึงตอนแก่ครับ ผมนึกถึงตัวละครตัวหนึ่งใน Marvel ก็คือ Bucky Barnes คือ มันหน้าเหมือน Bucky มากเลยอะครับ ตัวเนี้ยแบบ มันเหมือน Bucky ที่แบบ โกนหนวดโกนเคราออกอะทุกคน เออ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย หน้า คือ หน้าคล้าย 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 Bucky มากๆ เลย เลยแบบเดี๋ยวจะ หา Bucky สักตัวแล้วก็ลองเอาหัวไปใส่ดูแบบจะได้หรือเปล่า แต่เหมือนเห็นในคนในกลุ่มเขาก็จะแบบ เริ่มเอาไปใส่ดูก็ ก็ได้อยู่ ก็ ก็เท่อยู่นะฮะ มันเหมือน Bucky ดีอะไรประมาณเนี้ย Bucky แบบ แล้วก็ มาพูดถึงเรื่องชุดกันบ้าง ที่ผมบอกไปคือหรูหราสวยมากนะฮะ เรื่องของชุด คือมีน้ำเงินเมทัลลิกตัด สีทองอะไรประมาณนี้ก็มีความเท่ มี รู้สึกแบบ เออ เท่นะฮะตัวนี้เท่มาก Ikaris แต่เอาจริงๆที่ผมลองขยับดูก็ ค่อนข้างที่จะยืน ยืนลำบากเลยครับ เพราะว่า ยืนยากมากครับ นี่ครับคือของแถมฮะ ก็คือ หัวที่ตายิงเลยิงเลเซอร์ออกไปจากตานะฮะ แล้วก็มีมือมาให้หนึ่งคู่ ครับ แล้วสำหรับ Ikaris ตัวนี้นะครับ ผมมาพูดถึง มีหรือไม่มีดี ผมรู้สึกว่า ตัวนี้ต้องมีเลยนะครับทุกคน คือ หนังใกล้จะเข้าแล้ว แล้วก็แบบ เดี๋ยวกลัวทุกคนจะไปหาตอนแบบกระแสหนังมันบูม กระแสหนังมันดีแล้วแบบเดี๋ยวจะหากันไม่ได้ก็ ผมรู้สึกว่าเนี่ย สวยสวยครับ สวยเลยแบบไม่แพ้ค่ายอื่นที่ทำออกมาเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นอ่า Hasbro ที่ได้ทำออกมาก่อนนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันมาเป็นครอบครองกันในช่วงนี้ได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโดนเลย ก็ยังไงก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องแกะกล่องมาเล่น แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันเยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้แกะกล่องมาเล่นได้ทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ